ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็ กลับมาอีกเช่นเคยนะครับกับ mod hack run เพิ่มแต้มอัตโนมัตินะครับ ก็ตอนนี้ก็ตีเป็นประมาณ6โมงเย็นแล้วนะครับ ก็ถือว่าเมื่อเช้ามี 59,000 นะครับ ก็ตอนนี้ตีมาได้เยอะพอสมควรนะครับ ก็ถือวันนี้ก็ทำได้ดีนะครับกับ mod hack run นะครับ ก็ตัวนี้มันจะแฮก มาฮุกตลอดชั่วโมงนะครับ มันจะแบบว่า มันจะเพิ่มมาประมาณ 40 แต้มถึง 500 แต้มนะครับ มันจะเป็น อย่างเช่นอะไรอะ่ะ มันก็จะเหมือนกับ หา point ฟรีให้เรานะครับ มันก็จะหา point มาเรื่อยๆนะครับ หาแบบไม่หยุดนะครับ มันก็จะเด้งมาชั่วโมงหนึ่งมันก็จะเด้งมาประมาณ 1-2 ครั้งครับ ก็ ผมได้ทิ้งลิงก์ที่เอาไปเชื่อมกับ โปรแกรมแฮกไว้ใต้คลิปให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลบบัญชีแล้วก็ลบแอปตัวเดิมทิ้งนะครับ แล้วก็สร้างใหม่ สร้างบัญชีแล้วก็สร้างตัวแอปใหม่นะครับ แล้วก็ ตรงโหลดแอปตัวหน้านี้ให้หมดด้วยนะครับย้ำนะครับต้องโหลดให้หมดนะครับ เพราะมันจะเป็นตัวการในการถอนเงิน แล้วก็จะเป็นตัวการในการแฮ็กด้วยนะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลของฉันนะครับ ตรงนี้นะครับ กรอกให้เสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็ ออกแอปออกอะไรให้หมดนะครับ แล้วก็ทำการปิดเครื่องนะครับ ปิดเครื่องเสร็จปุ๊บแล้วก็มาเปิดตัวแอปนะครับ แล้วประมาณ1ชั่วโมงนะครับ มันก็จะทำการแฮ็กให้เรานะครับ แฮ็กแต้มมาให้เลยนะครับ ครับ ก็ครั้งที่ผมสมัครได้นะครับ ครั้งแรกมันได้500แต้มนะครับที่มันเด้งมาให้ผมนะ มันได้500แต้มครับคุณได้รับ500 point นะครับ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับกับครั้งแรกที่ได้นะครับ ครับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปรีวิวเท่านี้ก่อนนะครับ ส่วนใครที่สนใจผมก็ได้ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาให้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ